ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับ แอมมิเตอร์นะครับโวลต์มิเตอร์นะครับตัวนี้รับแรงดันได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงหกร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็ ไฟแหล่งจ่ายที่ศูนย์ถึงสามสิบ โวลต์นะครับ ห้ามต่อเกินนะครับ ไฟแหล่งจ่าย ดำแดงนะครับสายเล็กนะครับ สามสิบ โวลต์นะครับไม่เกินนะครับ ส่วนของขวามันมีอยู่สามขาด้วยกันครับสาย ศูนย์นะครับเป็น common นะครับ แล้วก็ขาหนึ่งเป็นขาวัดไฟหกร้อยโวลต์นะครับ แล้วขาบนก็เป็นขา ไฟออกนะครับ ไฟเข้าขาศูนย์ไฟออกขา ขาขาสามนะครับเฮ้ยขาสองนะครับ เป็น อาชั้นนะครับ ขานอกนะครับ ส่วนขากลางเป็นขาวัดโวลต์นะครับหกร้อยโวลต์นะครับ ครับวงจรก็ประมาณนี้ครับ ขาศูนย์นะครับ เป็นขาลบนะครับ แล้วก็ออกที่ขาสองนะครับ ไฟลบ ก็ผ่านโหลดนะครับ ผ่านโหลด แล้วก็มาเข้าที่ ขาลบนะครับ ส่วนขากลางนะครับ ขาหนึ่งนะครับ ก็มาเข้าที่ ขาบวกไฟบวกนะครับ ก็มาครบวงจรนะครับที่ ไฟบวกนะครับ เป็นโหลดนะครับ แล้วก็ input นะครับการต่อใช้งานก็เป็นวงจรเบื้องต้นนะครับ แล้วฝั่งสายเล็กนะครับ เป็นไฟแหล่งจ่ายนะครับ ก็ ต่อจาก ไฟ ดี ซี เหมือนกันนะครับ ศูนย์ถึงสามสิบ โวลต์นะครับ ฝั่งขวานี่ใช้วัดไฟนะครับ ศูนย์ถึงหกร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็วัดแอมป์ วัดกระแสได้ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์นะครับ เหมาะสำหรับ กระแสไม่เยอะนะครับตัวนี้ ถ้ากระแสเยอะกว่านี้จะเป็นตัวอีกตัวครับที่จะมี R shunt หรือว่าเป็น ซี ที คล้องนะครับ ที่จะวัดไฟ ดี ซี นะครับ สายแรกก็เป็น ศูนย์ถึงสามสิบ โวลต์ วี ดี ซี นะครับ ก็ไม่ยากครับวงจรนะครับ ก็มีอยู่ห้าขาด้วยกันนะครับ